มั่นคงถาวร การเงิน ให้ได้
โอ้ยเหลี่ยมตา ไปอยู่ทั้งคุณ ไปอยู่ทั้งตำรวจ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
มาไทย นั่งนี่แน่มาทางพี่ นั่งกันยังเข้ากล้องเลย
นี่บ่ มาทั้งพี่มาเบิด
นับไปหันนับไป
โทษนะคะ
มันสิได้อยู่ด้านทุนลายอยู่เพราะว่า ในลูกของเดิม
อุปโภคบริโภค ภักษาหาร จง เจริญเจริญ ทุกสิ่ง
จับมือแม่ดู
จับตาน้ำแน่ตา
จับตาดูจับตา
จังสั้นตัวสั่น แสดงว่าเพื่อน ต้องการอยากไปก้อนจังสั้นตัวสั่น มันมีหูทุกตัว
ไป มาแม่มาแม่นี่เอา
เอาง้อไปบัดนี้อันนั้น
เอาง้อไปจับ
จับตาย
เออ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยกขึ้นสูง
ต่อไปอีก ไปอีก
มาจับมาจับสาย
ปลาให้มันครอบปลาระวัง
มันต้องไปทางทิศใต้พูน
เออนั่นมันบันไดเสาแล้ว
เอาตัวนี้เทวดาไม่โชคเด้อตัวนี้เด้อ
เดี๋ยว
เพิ่นว่านั่นบอกบ่กินเย็นเอาบ่วางนี่
บ่เอาบ่เอา
คันว่าวางนี่เพิ่นว่าเป็นเข็นตัวบ่น้อยเด้อเอาอยู่บ่อยู่อยู่บ่วางนี่ คันยามว่าวางนี่เพิ่นว่าก้อมก้อยขึ้นเฮือนผีว่าแต่ไหนล่ะ
บ่เอาบ่เอา
คันยามว่าวางนี่เพิ่นว่าเป็นเศรษฐีย้อนขายลูกเต้าเด้อเอาอยู่บ่วางนี่
บ่เอา
มาวางนี่เพิ่นว่าเป็นเจ้าเพิ่นลือซ่าว่าท่านเอาอยู่บ่วางนี่
บ่เอาบ่บ่
นับมาวางนี่เพิ่นว่าเทวดามักมาให้โชคว่าท่านได้วางนี่
หกตัวหรือสามตัวเหรอ
ตาแดงก็เจ้าเหม็นเหล้าก็เหม็นยาสูบ
ปิดไปแน่ยาสูบแล้วนะ
เทวดาให้โชคนี่นะมากแล้ว
เท
วดาไม่โชคนี่ละ
คันที่สูบกับไปรี่สูบญี่ปุ่น
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่วะ20ไว้วันที่30ก็ออกแล้วเลข
ต้นในติ
มันใกล้เลยตัวนี่23เอาแม่นๆเด้อปุ้ย
เอาเวลาก่อนอีก3 นาที
สร้างคน
ปลาระวัง
ยกยกยก
ย
ยก
ปลาระวังจะตกจะตก
โชคมันเทวดามาให้บอกมาเข้าฝันมาเลี้ยง
เอาอีหยังบัดของอีหยังบัด
เอา
ดินห่วยเฮา ดินห่วยเฮาเอามาถม
ตัวนี้สมเงินสมคำมาหอยคอยทาลังมาโฮมเด้อตัวนี้ บางนี่เพิ่นว่าเป็นเงาลี่คือหางนาคเลยเอาอยู่บ่อยู่
บ่บ่
คันย้ำมานี่เป็นชื่อนี่ปากหลักของเล่นเอาอยู่บ่ว่า
บ่บ่
คันยับบ้าวางนี่เป็นโง่เป็นง่อยคือสมเงินสมคำไปมาหอยที่ต้องไข่ขาดลังมาโฮม
เออเอาวางนี่ละ ปล่อยขาลังมาโฮมนี่ละ
นั่นละนั่นละมองไปขาลังมาโฮมนี่ละนี่
เออ
หลายเนาะ
โอ้ยเพื่อน
คือว่าเอามองหน่อยลังมาโฮม ว่าเอาละมองกันว่าเอา
เดี๋ยวเงี้ยเจ้าเขาจะเอาของท่านแล้ว
ไปยกเงี้ยแต่ก็ให้ว่าให้ได้เด้อมองไปหน่อยลังมาโฮม
สาย
สายเอา จับได้ก็ได้กัน
ไม่ไม่
มันตำละมันค่อยยามไง
เอามาทางผีบ่ได้บ่ เอาเขาทางมัน
ไม่โดนค่ะ
เสามันแตกมันแตก
มาตำผด
ได้เรื่องย่ำดีเนาะ
เก่าดีที่
เด้อพ่อห้ามเด้อ
ใช่ล่ะห้วย โอ้ คือตะมองแท่งตัวนี้หู้
เนี่ย ดี โอ้ยมันได้ มีคน เป็นตัวฟังได้ไหม
เออจับใส่หู้มันแน่ผู้จับอยู่ใต้
อย่าว่าหู้วะ
บ่หู้อันนั้น
ยัดใส่ปองมัน
ปองใส่ปอง มันกล้วยหนากล้วยหลังอยู่นั่น
สายไว้เด้อ
จับจับ
จับแม่จับแม่คนที่ใส่โง่แล้ว
จับ ต้องอยู่แห้งๆเด้
คิดว่าหลังเลยเด้อ
ได้แล้วตั้งรัด
ใส่สีโยอยู่นี่ละ ใส่เบาตัวกันได้ไหม
กันตัว ยังผู้ยิ่งกับยังบ่ปีนะ โอ้ย เอาหลายแต่ละอย่าง
มันได้ เอานิสัยอ้ายไปใส่ได้อ้ายก็บ่เฒ่าง่ายเด้ คันเสียงเพลงขึ้นมันอยากนุ่มขึ้นรถ
คนดีนี่ใส่เป็นตะหมัน
ว่าปัญญาร้องเพลงมันเปลี่ยนจังอยากฟ้อนเลย
เล้าใจ
มันพ่อ ห่วงเขาอ้าย
มันพ่อห่วงเขา เป็นยังไงล่ะ
เพิ่นมาเดียวคน
เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยก่อน
ได้ไปเรื่อยๆกล้องนั่นมือกล้องน่ะมันก็หน้าจังซั่นเนี่ยหน้าสวยๆนะ
บ่อึดแต่แนวท่วง
หน้ายิ้มแย้มแก้มใสนะ
ก็บ่ได้หัวได้ว่าเสียงนี่
อันนั้นมึงหันมันมายิ้มนี่นะ
โอ้ยมันเหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาจังได สองกล้อง
มันก็บ่ยิ้มล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายเอาเจ้าของ
จังยังมาจับ หน้ายังขาวหมดเลย มันบางทีที่แดงจังหน่อย
แล้วแดดออกมามันแดด
ว่าสวยครับเนี่ย
ได้
คนละบ้านเนาะจริง แล้วก็มาบอกตัว
ไป
ไปในบ้าน